สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้อ้วนนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ All Star Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับสำหรับหนทางผ่านนะครับเนื่องจากว่าหนทางผ่านของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับโบรอสเนี่ยมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วใน EP นี้ก็ยังเป็นโบรอสอีกหนึ่งครั้งนะครับผมแต่สิ่งที่แตกต่างใน EP นี้ก็คือเราจะไม่ลงแบบโซโล่นะครับเราต้องการลงโบรอสยังไงก็ได้ให้จบไวที่สุดนั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมนำเสนอลงแบบดูโอหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับเซตที่เราจะนำไปใช้นะครับสำหรับการลงโบรอสแบบจบไวๆนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่ดูตอนต้นคลิปก็น่าจะทราบดีแล้วนะครับว่าจบไวในที่นี้คือจบภายในกี่วินาทีนะครับผม เราจะมาพูดถึงเซตที่เราจะนำไปกันดีกว่านะครับเซตที่เราจะนำไปเนี่ยสำหรับดูโอนะครับหรือมากกว่านั้นก็ให้เอาตัวไปประมาณนี้นะครับผม คนที่1นะครับเป็นคนที่จะต้องเล่นต้นเกมยาวไปตลอดจนกว่าจะถึง wave ที่8 wave ที่9เลยนะครับโอเคคนที่จะต้องเล่นต้นเกมเนี่ยจะต้องนำตัวไปประมาณนี้นะครับ1นะครับเป็นทันจิโร่นะครับใส่ออฟไฟนะครับผม2นะครับตัวถังดำน้ำนะครับผมใส่ออฟ Ultra Magic นะครับผม ส่วนตัวที่3นะครับเป็น Speed Wagon นะครับใส่ออฟ Universal 15% นะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับเป็นหนวดดำนะครับใส่ออฟ Black Hole หรือออฟของตัวหนวดดำเองนั่นเองนะครับผมคนที่1ก็จะต้องนำตัวไปประมาณนี้นะครับส่วนคนที่ใช้เซตในการเคลียร์บอสนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใน raid นะครับผมใน raid เนี่ยก็จะ มีรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการลงแล้วก็ทุกๆอย่างไว้ในนั้นหมดแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเราใช้ตัวอะไรในการลงนะครับผมติดตามชมให้ถึงตอนที่ลง raid แล้วนะครับผมเพราะว่าตอนที่เราไปลง raid เนี่ยตัวละครที่เราทำการ ลงให้ดูเนี่ยคือตัวละครที่ใช้ในการฆ่าบอสนั่นเองนะครับผมส่วนเพื่อนเราอีกคนเนี่ยก็จะนำเซตนี้ไปนะครับอันนี้คือเซตสำหรับเพื่อนเราอีกคนนึงและผมเองเนี่ยก็จะเล่นเซตในการฆ่าบอสนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าผมใช้เซตอะไรเนี่ยก็รอดูในตอนที่ลง raid ไปแล้วนะครับผม โอเคครับผมอันนี้คือภายในเกมที่เรามาลงโบรอสแบบจบไวๆกันนะครับผมอันนี้นะครับเป็นภาพที่ถูกอัดมาก่อนที่จะนำมาพากย์เสียงใส่เข้าไปใหม่นะครับก็อาจจะมี delay บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอันดับแรกนะครับผมใน wave ที่1นะครับคนที่พกถังดำน้ำมาเนี่ยจะต้องลงถังดำน้ำเพื่อให้คนที่วางไอเซนเนี่ยอัพ Speed Wagon ขึ้นไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ใน wave ที่2เนี่ยก่อนขึ้น wave ที่2เนี่ยจะมีเงินเด้งมันนิดนึงนะครับให้พอวาง Speed Wagon ให้คนที่พกถังดำน้ำมาเนี่ยวาง Speed Wagon ได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วก็อัพขึ้นไป 1 ขั้นนะครับพอขึ้น wave ที่3เนี่ยเงินจะเด้งบวกลบมาพอดี 1,000 กว่าๆนะครับก็จะพอวาง ทันจิโร่เนี่ยไว้เคลียร์ด้านหน้าได้แล้วนะครับผมส่วนคนที่ เล่นตัววางไอเซนนะครับให้เราเซต Speed Wagon แล้วอัพสลับกับไอจังได้เลยนะครับผมไอจังเนี่ยเราจะวางประมาณ wave ที่3นะครับ wave ที่3ท้ายๆ wave หลังจากอัพ Speed Wagon ขึ้นไปแล้วขั้นที่ 1.48K นะครับผมเราจะเริ่มดันไอจังได้เลยนะครับยิ่ง buff ของไอจังขึ้นเป็นขั้น 250% ไวเท่าไหร่เพื่อนที่ลงกับเราจะเล่นง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าทันจิโร่เนี่ยจะเคลียร์ unit ง่ายมากๆทำให้เพื่อนเราเนี่ยไม่ต้องลงทันจิโร่ดักเพิ่มเติมอะไรเลยนะครับผมโอเคหลังจากที่เราเดินทางมาถึง wave ที่ 5 ที่เพื่อนเซตทันจิโร่ไว้ที่ด้านหลังแล้วนะครับเราก็จะทำการสลับอัพเงินระหว่าง Speed Wagon กับไอจังไปเรื่อยๆนะครับในส่วนตัวคนที่ลงไอเซนนะเราจะอัพ Speed Wagon สลับกับไอจังไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับส่วนคนที่พกทันจิโร่มาเล่นต้นเกมนะครับเขาจะต้องวางทันจิโร่ตีแอร์เนี่ยใน wave ที่8นะครับผมพอถึง wave ที่8นะครับให้คนที่พกถังดำน้ำหรือทันจิโร่เล่นต้นเกมมาเนี่ยวางทันจิโร่ไว้บริเวณตรงกลางเพื่อให้วงกลืนทั่วทั้ง map นะครับ1ตัวอัพเป็นขั้นตีแอร์นะครับและให้เราทำการขายทันจิโร่ด้านหลังทิ้งนะครับเพื่อป้องกันการทับสถานะของทันจิโร่ที่ตีแอร์นะครับหลังจากที่เราขายด้านหลังเสร็จแล้วทันจิโร่เริ่มเคลียร์บริเวณตรงกลางเสร็จแล้วนะครับจะเหลือบริเวณด้านหน้าทางออกใช่ไหมเราก็จะต้องขายทันจิโร่ด้านหน้าทิ้งออกไปนะครับเพื่อให้ทันจิโร่เนี่ยตีได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนะครับผมเสร็จแล้วนะครับกลับมาฝั่งของคนที่ต้องลงไอเซนยังไม่ต้องทำอะไรอีกเช่นเคยนะครับเราจะต้องอัพเงินนะครับให้ Speed Wagon max ใน wave ที่ 11 นะครับและใน wave ที่ 12 นะครับไอจังจะต้องอัพขั้น 16 sharp 17 ได้นะครับผม พอเราอัพไอจางขึ้น 16 sharp 17 ใน wave ที่ 12 ใช่ไหมครับ เงินจะเหลือราวๆ 3-4 แสนนะครับ ให้เราเอาเงินทั้งหมดเนี่ยโถมใส่ปลาหมึกไปเลยครับ ปลาหมึกเนี่ยจะต้องตันภายใน wave ที่ 14 เท่านั้นนะครับ หลังจากที่ปลาหมึกตันใน wave ที่ 14 แล้วนะครับ พอขึ้น wave ที่ 15 เราจะสามารถเซตไอเซนได้ขั้น max 1 ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือจะง่ายมากๆสำหรับการลงแล้วนะครับ เพราะว่าไอเซนขั้น max เนี่ยสามารถฆ่าบอสได้แน่นอนนะครับแบบด่วนๆจีเลยนะครับผม แล้วหลังจากที่เรารับเงินจากปลาหมึกออกมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถคำนวณเงินตัวนี้ออกมาได้นะครับว่าเราเนี่ยมีเงินเท่าไหร่แล้วต้องการใช้ไอเซนเนี่ยเท่าไหร่นะครับไอเซน1ตัวเนี่ยจะใช้ขั้น 2 ขั้นก่อนสุดท้ายเนี่ยด้วยงบ 2.1M นะครับถ้าเกิดใครรับมาแล้วมีตังค์มากกว่า 2.1M ไม่ว่าจะมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับให้เราลงไอเซนโถมเข้าไปให้หมดเลยนะครับในส่วนคลิปนี้เนี่ยผมลงไอเซนทั้งหมด 7 ตัวนะครับผม 7 ตัวเนี่ยสามารถเคลียร์ unit ที่เดินออกมาได้ไวมากๆนะครับแล้วก็อัพ max ขึ้นไป 1 ตัวเลยนะครับเพื่อเตรียมตัวหลังจากเคลียร์ unit ทั้งหมดเสร็จแล้วเราจะกดโคนทันทีนะครับถ้าเกิดใครเห็นช่วงต้นคลิปเป็นไฮไลท์สำหรับการลงโบรอสรอบก่อนหน้านี้นะครับผมที่จบไปประมาณ 330 ต้นๆนะครับ ส่วนในรอบที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยก็คือรอบที่มีการลงซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในรอบนี้ก็จะช้ากว่าเดิมไปไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับผม หลังจากที่เราโคลนบอสแล้วบอสก็จะถูกฆ่าโดยไอเซนโคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ solo โบรอสแบบ high speed นะครับลงแบบ 2 คนจบไวจบเร็วแน่นอนนะครับผมไม่ต้องใช้ตัวหยุดเวลาจริง ๆ แล้วถ้าเกิดใครอยากให้จบไวกว่านี้สามารถทำได้นะครับผมเวลาที่บอสเริ่มออกมานะครับเราจะรู้ว่าเวลาบอสเริ่มออกมาเนี่ยเราจะเห็นหัวขาวๆใช่ไหมให้เรากดขายตัว slow เราทิ้งมันจะไม่ slow บอสนะครับแล้ว unit ที่ออกหลังจากนั้นก็จะไม่ slow เช่นกัน เราก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยว่ามีโอกาสที่เราจะเคลียร์ไม่ทันนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากให้มันง่ายกว่านั้น set slow ไว้ทางด้านหลังเพิ่มได้นะครับผมก็เคลียร์ทันแน่นอนนะครับถ้าแบบนั้นอย่างในคลิปวิดีโอนี้ ก็จะจบไปประมาณ 338 วินะครับผมก็ถือว่าเป็น raid โบรอสที่ตึงและลงได้ไวมากๆแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีวิธีลงที่ตึงและไวกว่านี้นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วเรามาฝึกกันดีกว่าว่าเราจะลงยังไงให้ไวได้มากกว่านี้นะครับผมสำหรับส่วนตัวผมมองว่าวิธีนี้ค่อนข้างที่จะง่ายและไวมากๆแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีนี้เนี่ย เราเลือกลงโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้ซิดนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ไวจัดๆนะครับแล้วมีซิดเยอะๆเราสามารถพาเพื่อนลงซิด
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ solo raid โบลอสแบบไวๆนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคลิปวิดีโอเนี่ยถูกอัดไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
4 ตัวลุมตีแป๊บเดียวก็หายเหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราออกไปเจอกันด้านนอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครมีวิธีการลงอะไรที่ไวกว่านี้นะครับลงโบลอสไวกว่านี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ใน Discord นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ลงให้ดูหรือว่าแนะนำผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมนำไปลองไปทดลองให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ถึง 20 ไลค์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับ EP พิเศษหนทางผ่านจบโบรอสแบบไวๆเพื่อไม่ให้เบื่อและจะได้ครบก่อนที่ raid โบรอสจะถูกนำออกไปนะครับก็จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงตอนนี้ถ้าเกิดข้อมูลข้างในไม่ครบถ้วนประการใดสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันถึงตอนนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ